สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ในเดือน มีนาคม 2565 นะ เป็นคลิปสั้นๆนะคะ อาจารย์ทำเป็นคลิปสั้นๆ 3 นาที 4 นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากชมคลิปยาวก็ไปชมคลิปรายเดือนเนาะ แต่อันนี้เป็นคลิปประจำวันเกิดนะ เศียรที่ได้นะคะ ของคนที่เกิดวันเสาร์จะเป็นเศียรของพระพรหมธาดานะคะ แล้วก็เป็นเศียรปู่พิราบ แล้วก็เป็นเศียรพระแม่สุรัสวดีนะ คนที่เกิดวันเสาร์ในเดือนมีนาคมเนี่ย คุณอาจจะมีแนวคิดมีความคิดอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าอยากจะเปิดธุรกิจใหม่ แต่ในช่วงจังหวะระยะเวลานี้สามารถเปิดได้นะคะ ให้ทำเล็กๆนะ ถ้าใครมีไอเดียดีๆเจ๋งๆอ่ะก็ทำได้ แต่ว่าให้ทำเล็กๆไปก่อนนะคะ อย่าทุ่มเงินเยอะมาก อย่าทุ่มเงินก้อนนะ นี่เตือนไว้ก่อนนะคะ ให้ทำน้อยๆแล้วก็ค่อยขยับขึ้นไป อีกส่วนหนึ่งให้ระวัง เรื่องอาหารเป็นพิษ ห้ามกินสุกๆดิบๆนะ อย่างบางคนกินลาบก้อยกินลาบกินลูกกินอะไรพวกนี้สุกๆดิบๆ หรือกินอาหารแบบถ้า grill เบคอนก็ grill แบบยังดิบอยู่ยังอะไรแบบนี้ไม่ได้นะคะ ข้างในอ่ะธาตุเราทั้งห้ามันจะแปรปรวน แต่มันไม่ได้เป็นโรคอะไรหนักหนาสาหัส แต่ว่ามันเหมือนร่างกายจะปรับธาตุอะไรบางอย่างไม่รู้นะคะ มันก็ ห้ามกินอาหารสดครูบาอาจารย์บอกเท่านี้นะคะธาตุในร่างจะแปรปรวนนะสวดมนต์ไหว้พระทำบุญนั่งสมาธิให้ใส่บาตรนะคะ แล้วก็หลีกเลี่ยงอาหารสดหรือบางคนถ้าหลีกเลี่ยงได้ทานมังไปเลย เน้นผักเน้นอาหารที่มันย่อยง่ายๆนะคะ ของดิบงดนะ แล้วก็ให้ถือศีลซะ แล้วก็ให้ใส่บาตรให้กับเจ้ากรรมนายเวรนะคะ ให้ทำแบบนี้นะคะ มันเป็นจังหวะที่มันเป็นวิบากกรรมของเรา ถ้าใครทำแบบนี้เราก็จะสบายงดเนื้อสัตว์ซะไม่ต้องฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลยนะคะ แล้วเราได้บุญกุศลแล้วเราแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรชนิดเนี้ยแล้วก็จะรอดปลอดภัย ถ้าเป็นไม่เยอะค่ะ นิดหน่อย ท้องเสียท้องร่วงนิดหน่อยนะคะ ถ้าใครไม่ทำ ถ้าเกิดมันเป็นโป๊ะเชะจังหวะของเราพอดีอย่างเงี้ย อาจจะเป็นเยอะหน่อยนะ แล้วก็ให้ระวังเรื่องโควิดไว้ด้วยนะคะ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะ เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณค่ะ